สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อ o t o r m o t i ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรีวิวแบบจอดลิฟต์ดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและทุกสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ในวันนี้เราจะพาไปทําความรู้จักกับรถยนต์แแบ็กยอดนิยมที่หลายคนรอคอยกับซูซูกิโซลิฟรุ่นใหม่ล่าสุดปี2026ที่มาพร้อมกับการอัปเดตโฉมจากปี2024ฟาสลิฟให้ดูสปอร์ตล้ำสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ซูกิสซ th right. ิตถ right, right. ือว่าเป็นหนึ่งในรถแฮตแบ็คที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาดทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยจุดเด่นด้านความกะทัรัดคล่องตัวในการขับขี่ภายในว่าเกินคารและที่สาคัญคือประหยัดน้ํามันอย่างเชื่อรุ่นใหม่นี้ซูซูกิได้ปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในเพื่อให้ตอบโจทย์และสไตล์คนรุ่นใหม่ได้ดีกว่าเดิมเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนซูซูกิสซิค2026ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแฮตและขนาดกระทัดรัดแต่ครั้งนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น เพื่รจังได,ได้รับการออกแบบใหม่ที้ดูกว้างและมีความสอด์ตมากขึ้นตกแต่งด้วยโครเมียมบางๆทีท่ความเปลี่ยนแปลงแต่ยังคงความเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่นไฟห้าเล็กแบบใหม่ทรงเรียวยาวพร้อมไฟเดีาทมรันนิ่งไลท์ที่ช่วยให้รถด,ดูโฉกเฉี่ยวและทันสมัยขึ้นมองด้านข้างสวมิกซ์2อยิยังคงสัดส่วนกบทัดรัดที่หลายคนชื่นชอบแต่เสริมด้วยเส้นสายใหม่ที่เพิ่มความฉกเฉียวบางเพรียวและเส้นโปร บนทำให้ภาพรวมดูเป็นแฮตแบ็กสตอร์ดพิเอมต่อมาที่ปลายดาซูซูกิซีรี2026ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้ดูหรูหราได้ทันสมัยขึ้นคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้นมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด9นิ้วรองรับทาง a p p l ร TV ระบบเป็นการชนด้านด้านพร้อมเวรอัตโนมัติระบบเตืนเมื่อออกรอกเบรและป้อบกันาง360องศาซึ่งทกบทคุณลิขิให้สมดุใหม่ไม่ใช่แค่รถเล็กสำหรับในเหยื่อแต่ยังเหะกับการเดินทางไกลและเพิ่ความมั่นใจในการขับขี่มกขนในย่านสมรรถนะีซี2026พร้อมเคร่องยนเบคขนาด2.2ลิตรเจตที่ถูกพันาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นที่กำลังประมาณ83แรงม้าต่างร่วมกับระบบไฮบริดขนาดเล็กที่ช่วยเสริมแรงบิดและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ส่งกำลังผ่านเกียรีวที่ปรับจูนใหม่ให้การขับขี่ราบรื่นและตอบสนองได้ดีกว่าเดิมสวิตยังคงขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ23-25กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นจุดขายสำคัญที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้ระบบช่วงล่างได้รับการปรับเซตใหม่เพื่อให้รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้ดีกว่าเดิม ตัวรถมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายมากขึ้นเหมาะกับทั้งวัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ตและครอบครวัวเล็กๆที่มองหารถใช้งานประจำวันเมือ่อพูดถึงเทคนโนโลยีซูซูกิยังเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาเช่นระบบเีเลสพร้อมปุ่มสตาร์ทสต็อประบบควบคุมบนหูมอัตโนมัติพอชาร์จยู b C สำหรับอุปกรณ์ขกพาและระบบเชื่อมต่อออนไลน์บางฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ในแง่ของราคาซูซูกิโซลิฟ2026คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นใกล้เคียงรุ่นก่อนหนา้าโดยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ600,000-700,000บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จะต้องได้สำหรับคนที่กำลังมองหารถแฮปแบ็กที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สวยเทคโนโลยีจัดเต็มและความประหยัดที่เป็นจุดข,ขายตลอดการของสซิฟซูซูกิโซลิฟ2026จึงเป็นรถที่เหมาะสมกับคนเงินที่ต้องการความพล่อมตัวในการ สามารถรองรับการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจมาพร้อมเทคโนโล,โลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วนและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมถือว่าเป็นการประโฉมที่คุ้มค่าเราคอยจริงๆและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Suzuki Swift 2026รุ่นใหม่ล่าสุดใครที่กำลังมองหารถเล็กแต่สเปคใหญ่คุ้มค่าประหยัดและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ารีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันทุกสัปดาห์แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ